สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการข่าวศิลปะบันเทิงนะคะ ชวนคุยขบคิดบันเทิงในมุมต่างค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอภิยาฉายจันทิพย์ค่ะ
และดิฉันกริษฐาดีมีนะคะ เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง
ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ตัวจากไปถึง ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แต่ว่าคุณพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เหมือนไม่ได้จากไปไหนค่ะ เพราะว่ายังมีบทเพลงดังเนี่ยยังแว่วให้ได้ยินอยู่นะคะ โดยเฉพาะกับบนเวทีประกวด ซึ่งก็เป็นสายทางที่แจ้งเกิดให้กับคุณพึ่งพุ่มพวงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเส้นทางความหวังให้กับเด็กรุ่นใหม่ที่รักในเสียงเพลงด้วย แต่ว่าความรักความศรัทธาที่แฟนเพลงยังมีให้นี่สิคะคุณผู้ชมคะเกิดจากพรสวรรค์และก็ความมุมานะของนักร้องลูกทุ่งคนนี้อย่างแท้จริงนะคะถือโอกาสวันนี้ล่ะค่ะ สิบสาม มิถุนายนนะคะ วันที่พึ่งพุ่มพวงจากไปร่วมรำลึกแล้วก็ย้อนรอยแม่พิมพ์บทเพลงลูกทุ่งท่านนี้ค่ะ
ข้าพเจ้าเองมีนามอยู่แล้วว่าพระอภัยมณี
เออ
ข้าพเจ้า ได้ถูกนางยักษ์นำตัวข้าพเจ้ามา
ครับ
ตอนแรกข้าพเจ้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะเป็นยักษ์เพราะมันเป็นผู้หญิงสาวสวย
โอ
มัน้จับข้าพเจ้ามาขังไว้ในถ้ำ
ครับ
แล้วมันก็แปลงกลายร่างของมันเป็นยักษ์อันแท้จริงรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดแล้วมันก็ข่มขืนข้าพเจ้า
อุ้ย
ข้าพเจ้าไม่ยอมดิ้นรนยังไงไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมในที่สุดก็ต้องยอมเพราะไม่มีใคร
หน้ามืดทั้งคู่เลยครับ
ภาพที่จำแม่นเนี่ยอาจจะเป็นคุณพุ่มพวงกับบทเพลงดังหลากหลายทั้งช้าและเร็วนะคะ
เซ็ตมันจนได้เลย
อืมค่ะ
แต่ว่าในโอกาสที่ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งค่ะ ดิฉันขอนำผลงานการแสดงลิเกที่ผสมผสานกับจำอวดหน้าม่านมาให้ชมกันบ้างให้หายคิดถึงนะคะ
อืม
ก็นอกจากจะได้เห็นอารมณ์ขันในตัวนักร้องหญิงแล้วเนี่ยก็ยังได้เห็นอุปนิสัยช่างอดทนช่างสู้นะคะ ไม่เกี่ยงงานเล็กใหญ่เลย ขอแค่ได้ร้องเพลงแล้วก็ทำในสิ่งที่รักค่ะ อย่างตอนนี้อยู่คณะของคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณนะคะ ซึ่งก็เปรียบเสมือนพ่อบุญธรรมของคุณพุ่มพวง
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินแห่งชาติคุณชัยชนะบุญนาโชติค่ะ ตอนนั้นเนี่ยคุณอาชัยชนะก็จัดหาคณะตลกแล้วก็ช่วยคิดมุกตลกด้วย บอกว่าคุณพึ่งพุ่มพวงเนี่ยสนใจเรื่องจำอวดหน้าม่านมากนะคะ ในความทรงจำของคุณชัยชนะที่เป็นทั้งครูและผู้ร่วมงานยังจดจำอะไรได้บ้างไปฟังค่ะ
ดูก็ดูธรรมดาที่มาจ้องเราจนพระเอกนี่อายจนหน้าเขียวไปหมดแล้ว
หน้าแดง
เออหน้าแดงชอบอกชอบใจอะไรแล้ว จุบปากเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้พอเดินออกมาพอลำปั๊บแล้วก็บอก
ทีนี้ก็พุ่มพวงดวงจันทร์นี่เขา จำเขาพยายามจำนะแล้วก็ชอบอยู่หลายๆเรื่องอะ
ค่ะ
ที่ผมแสดง
ค่ะ
จนกระทั่ง เขาก็เอามาแสดงด้วยเวลาที่ไม่มีตลกในในวงบางทีเขาตัวเขาเองก็แสดงเป็นตลกด้วย อย่างลิเกชุด จันทโครบอะไรเงี้ยนะ
หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมันข ยับขยับขยับขยับเข้ามาสิกระซัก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระซัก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  อื้อหือเท่จริง บึกบึน หน้ายืนคล้องแขนขนาด ดูท่าทางสุภาพ โสดใช่ไหมอยากทราบ งาบสดีไหมเราความคิดพอหยุดลงปั๊บอหมกมาหมับมันหนบมันหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
เสียงสูงๆมีลูกออดลูกอ้อนแบบนี้คล้ายๆเลยนะคะคล้ายๆกับคุณแม่ผ่องศรีวรนุชเพราะว่าแม่ผ่องเนี่ยแหละเป็นต้นแบบของคุณพึ่งพุ่มพวงนะคะแต่พอมาดังเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ปุ๊บเนี่ยก็เลยหาสไตล์การร้องเพลงในแบบของตัวเองแต่จะว่าไปแล้วนักร้องหญิงท่านนี้สร้างปรากฏการณ์เอาไว้มากมายค่ะคุณกริษฐาดูง่ายๆอย่างเรื่องของการแต่งตัวอัลบั้มแรกๆเนี่ยจะเป็นกระโปรงยาวนับสิบชั้นเลยเห็นไหมคะแต่พออัลบั้มชุดต่อมาเนี่ยพัฒนาชุดให้ดูทันสมัยขึ้นออกแนวสตริงด้วยซ้ำนะคะคุณผู้ชมคะมีทั้งลายเสือแล้วก็ชุดทะมัดทะแมงด้วยถ้าว่างเนี่ยค่ะคุณพึ่งก็จะเย็บเสื้อผ้าเองตลอดเลยนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่ายังจะมีปรากฏการณ์อะไรอีกบ้างที่ทิ้งไว้ให้กับวงการลูกทุ่งไปดูค่ะ
พึ่งก็วาง แฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยพึ่งเดินที่สโล พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่ม กัน
ต้องปรับโหมดอารมณ์กันหน่อยละค่ะเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยจะร้องกี่ครั้งกี่หนนะคะคุณพึ่งก็ร้องไห้ด้วยเสมอนี่ทำให้คุณผู้ชมนี่ซึมตามไปเลยนะคะเพราะเพลงโลกของพึ่งนะคะเปรียบเสมือนการบันทึกค่ะเรื่องราวชีวิตของคุณพึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงลูกทุ่งแรกๆที่ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอไกลถึงแผ่นดินจีนด้วยนะคะคุณผู้ชมคะก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ของการล่องแม่น้ำนะคะแต่ว่าตอนท้ายของมิวสิกวิดีโอค่ะเดี๋ยวเราจะมีให้ชมกันนะคะก็เพลงนี้ล่ะค่ะพอคุณพึ่งร้องปุ๊บเนี่ยแล้วก็ร้องไห้ออกมานะคุณกฤษฐา
ค่ะ อืม
จะเห็นว่านี่ค่ะเดี๋ยวจะมีคนสำคัญนะคะวิ่งเข้ามาหานะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำงานค่ะก็คือคุณแม่นั่นเองที่วิ่งเข้ามากอดนะคะเพลงนี้ใส่ท่วงทำนองเพลงจีนก็คือเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไปด้วยค่ะซึ่งน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณพึ่งนะคะแล้วก็ท่วงทำนองเนี่ยคุ้นอยู่แล้วก็เลยทำให้บทเพลงนี้ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากนักฟังชาวจีนแล้วก็จะเรียกว่าเป็นลูกทุ่งโกอินเตอร์ก็คงไม่ผิดนี่แหละค่ะฉากนี้แหละค่ะ
อ่า อืมที่คุณแม่มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถึงแม้จะมีพรสวรรค์หรือว่าเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าคุณพึ่งไม่เคยหยุดพัฒนาเลยนะคะ เจอเอ่อพ่อเพลงแม่เพลงที่ไหนเนี่ยจะเข้าไปขอคำปรึกษาขอคำแนะนำตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างดิฉันค่ะได้มีโอกาสไปพูดคุยนะคะ กับสองท่านก็คือคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันนะคะ ซึ่งคุณพึ่งเนี่ยเคยนำเพลงเออของคุณแม่ไปร้องนะคะ เพลงไม้ขันหมากรวมไปถึงเจอคุณสดใสรุ่งโพทองด้วยก็เป็นครูอีกท่านหนึ่งนะคะ เราลองไปฟังเสียงทั้งสองทั้งสองท่านดูค่ะ
จะวางแผนงานหน้าเวทีนะให้การแสดงนี้ต่อเนื่องอย่างนี้ใช่บางครับบางคนต้องเรียนมาทางด้านนี้โดยเฉพาะอาจจะเรียนนิเทศศาสตร์เรียนเกี่ยวกับเรื่องศิลปินอันนี้การเล่าเรียนก็ไม่มีความรู้ก็ไม่มีแต่เขาสามารถจะวางรูปแบบการหน้าเวทีเนี่ย entertain ให้ทำให้คนคล้อยตามจะ
คือหน้าเวทีเนี่ยของเขามีอะไรอยู่ที่ไม่สบายใจเนี่ยเขาจะทิ้งได้เลย พอย่างก้าวขึ้นเวทีเนี่ยก็จะเป็นตัวศิลปินร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีมันสนุกไปทุกรูปแบบ
เขาเรียก
ฉะนั้น
เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีวิญญาณวิญญาณเป็นศิลปิน
คือทิ้งได้เลยไม่ว่าปัญหาอะไรทิ้งได้ตรงบันไดนั้นเลย
อืม
ขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี
พอล่วงลับไปแล้วนะคะ แต่ยังเป็นที่รักค่ะ ก็เลยทำให้บรรดาแฟนเพลงเนี่ยต้องเดินทางไปที่ที่มีสัญลักษณ์ของคุณพุ่มพวงค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีและวัดภาษีย่านเอกมัยนะคะซึ่งหากจะนับกันจริงจังแล้วเนี่ยมีการสร้างหุ่นจำลองของคุณพึ่งนะคุณกฤษฐา
ค่ะ กี่ตัว
ทั่วประเทศเนี่ยนับสิบตัวแล้วนะคะแล้วก็ยังมีการสร้างด้วยชาวต่างชาติที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซก็ยังมีด้วยค่ะแต่วันนี้พามาที่วัดภาษีนะคะ
อ๋อค่ะ อืม
เป็นอีกวัดที่คุณพึ่งศรัทธาแล้วก็ชอบมาทำบุญก่อนจะเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนค่ะ
ค่ะ
มีรูปปั้นเท่าคนจริงนะคะ ซึ่งก่อนวันที่จะครบรอบการจากไปเนี่ยก็จะมีเพื่อนสนิทของคุณพึ่ง
อืม
ที่จัดหาเสื้อผ้าให้ตอนทำงานเพลงด้วยกันเนี่ยมาเปลี่ยนชุดให้ใหม่เป็นชุดสีแดงอย่างที่เห็นนะคะ มีหมวกเข้าชุดด้วยค่ะปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะว่ามีคนจำนวนไม่น้อยนะคะ
อืม
ที่ยังเดินทางมาแล้วก็ยังคงมาบนบานศาลกล่าวน่ะพูดง่ายๆว่าขอโชคขอลาภกันอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
ขอหวยด้วยนั่นแหละ จนต้องมีของเนี่ยนำมาให้คุณพึ่งนะคะทำเป็นห้องเก็บของแยกออกมาต่างหากเลย ที่ดิฉันเข้าไปเนี่ยมีตั้งแต่ของชิ้นเล็กจนถึงชิ้นใหญ่มีไมโครโฟนนะคะ
ค่ะ
ชิ้นใหญ่นี่มีโต๊ะเครื่องแป้งเลยค่ะ
อืม
แล้วก็มีเสื้อผ้าเครื่องสำอางยาทาเล็บต่างๆนะคะ
ก็คือเป็นของชอบของพี่พึ่งทั้งนั้นไหมคะ
ทั้งนั้นเลยและและที่ว่าเป็นสีโปรดคือสีแดง
ค่ะ
และลายที่ชอบที่สุดคือลายเสือ
อ่าลายเสือ
เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ แต่ในมุมที่ราชินีเพลงท่านนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยก็ยังมีค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยจะมีเด็กๆก่อนร้องประกวดเนี่ยมากันเป็นทีมเลยคุณกฤษฐาคุณผู้ชมคะมาร้องเพลงของคุณพึ่งให้คุณพึ่งฟังแล้วก็ขอพรขอให้ชนะการประกวด
ค่ะ อืม
อย่างที่เห็นวิทยุเล็กๆนี่ก็ต้องเปิดเพลงให้คุณพึ่งฟังตลอดด้วยเพราะจะมีช่วงที่คุณเพชรเนี่ยจัดรายการวิทยุด้วยอ่ะเราไปฟังแฟนเพลงค่ะ
ค่ะ
ให้สู้ชีวิตนะคะให้
ผมเออ
มีความตั้งใจ
แบบว่า อืม
ที่จะทำอะไรก็ให้ทำให้สำเร็จ
เออขนาดแค่แบบว่า แกไม่ได้หนังสือนะแกก็ร้องเพลงได้แบบ ดีดีมากเลยแหละ แล้วก็พวกที่คนอีสานเขาชอบเวลาประกวดร้องเพลงก็ชอบเอาเพลงของแม่ผึ้งไปประกวดร้องแทบทุกงาน
ชนะใจคน
ค่ะในวันครบรอบแบบนี้นะคะก็มีการจัดงานรำลึกถึงคุณผึ้งพุ่มพวงหลายที่เหมือนกันเรียกได้ว่าจัดทับซ้อนกันเกือบทุกปีนะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยจะมีสองแห่งก็คือที่วัดทับกระดานใช่ไหมคะที่บอกไปว่าบ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยมีตั้งแต่วันที่
ค่ะ อืม
สิบสองถึงสิบสี่ มิถุนายนค่ะส่วนที่วัดภาษีนะคะจะมีตั้งแต่คืนนี้ค่ะไปจนถึงวันที่
ค่ะ
สิบห้า มิถุนายนนะคะถ้าอยากไปร่วมรำลึกถึงเนี่ยก็ต้องเช็คตารางเวลาแล้วก็วันที่กันให้ดีๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยวันอาจจะซ้อนกันอยู่
อืม ค่ะ ก็คือไม่ใช่มีแค่งานที่บ้านเกิดคือมีแทบทั่วประเทศไทยเลยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
บางงานเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราฟังเพลงลูกทุ่งกันไปแล้วนะคะ คุณผู้ชม จะไปฟังเพลงสำเนียงเขมรกันบ้างค่ะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นทำนองเพลงที่บรรเลงโดยเหล่านักศึกษานะคะ ที่เขาใช้เพลงนี้ค่ะสื่อสารเรื่องของเส้นแบ่งพรมแดน
อ๋อค่ะ
ที่เทือกเขาพนมดงรักนั่นเองค่ะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของความขัดแย้งในปัจจุบันใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าในงานเสวนานี้ค่ะ พนมดงรักแอนดงรัก แกนหลักอารยธรรมสุวรรณภูมิอุษาคเนย์เราจะได้เห็นนะคะความเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกันระหว่างไทยกับกัมพูชาในพื้นที่แห่งนี้ที่ดูว่าจะแทบไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ทำนองอ่อนหวานบรรเลงด้วยซอนะคะ มีกลองแล้วก็ฉิ่งคอยจับจังหวะ แล้วก็ยังมีปี่อ้อค่ะ เป็นเครื่องดนตรีหลักอีกชิ้นหนึ่ง แต่ว่าจะมาเล่นเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นหน่อยนะคะ โดยเฉพาะช่วงเสียงของซอที่ก็จะต่างไปจากการบรรเลงเพลงไทยค่ะ เพราะว่าบรรเลงสำเนียงพื้นบ้านเขมรเนี่ยก็ต้องปรับสายซอให้เป็นคู่สี่นะคะ เพลงนี้ค่ะมีชื่อว่าสไตรประเสริฐเดรเยบนะคะ มีทำนองกระชับสมชื่อค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเดินเยบเนี่ยเป็นภาษาเขมรนะคะแปลว่าเดินแบบกระชับหรือว่าเดินเร็วค่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะใกล้เคียงค่ะคุณผู้ชมอ่ะเพลงนี้ไม่ได้หาฟังกันง่าย
อืม
ๆนะคะ มีเล่นอยู่ในแถบอีสานใต้ของไทยติดชายแดนกัมพูชาค่ะ เล่นกันในพิธีกรรมสำคัญอย่างการไหว้ครูค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยบนเวทีที่เห็นอยู่นะคะ เป็นฝีมือการบรรเลงของหกหนุ่มวงมหิดลสำเลง ที่แม้แต่ชื่อวงเนี่ยก็ยังนำคำเขมรอย่างคำว่าสำเลงมาใช้ แปลว่าเสียงนั่นเองค่ะ เลยจะเรียกว่าวงมหิดลวงเสียงมหิดลก็ไม่ผิดนะคะ วงนี้ค่ะตั้งขึ้นเฉพาะกิจเพื่อเล่นสดในงานเสวนาพนมดงแรกแอนดงรัก แกนหลักอารยธรรมสุวรรณภูมิอุษาคเนย์พูดถึงเทือกเขาพนมดงรักที่เป็นมากกว่าเส้นแบ่งเขตแดนค่ะ
ភ្នំស្វាយភ្នំក្រលេភ្នំក្រោះភ្នំត្រៃ
ภาษาเขมรที่ได้ฟังกันในเพลงนี้นะคะ ยุทธนาทองนำค่ะหนึ่งในสมาชิกวงมหิดลสำเลงเนี่ยก็ใช้เวลาแต่งอยู่สามวันนะคะ แต่เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ยากอะไรค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าก็เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ติดชายแดนเขมรค่ะเลยคุ้นเคยกับภาษาเพื่อนบ้านมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ
อืม ค่ะ
เพลงนี้ค่ะมีเนื้อหาตัดพ้อพระพรหมเพราะว่าเล่าเรื่องตามตำนานนะคะ
อืม
ที่ว่าครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะบอกว่าพระพรหมเนี่ยแบกหินไปสร้างเมืองพอถึงที่อีสานใต้ค่ะไม้คานก็หักหินทั้งหลายนี่ก็เลยตกกระจายกลายเป็นภูเขานะคะ ส่วนไม้คานเนี่ยก็กลายเป็นเทือกเขาพนมดงรักที่ทำให้พี่น้องสองฝั่งเขานี่จะต้องแยกจากกันค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ยิ่งแบ่งชัดขึ้นนะคะ เมื่อทุกวันนี้ค่ะมีปัญหาชายแดนไทยเขมร ก็ทำให้เทือกเขาพนมดงรักเนี่ยกลายเป็นเส้นแบ่งพรมแดนทั้งทั้งที่ทั้งสองชาติค่ะ เคยใช้ช่องเขามากมายนะคะ ไปมาหาสู่กันนานนับพันปีค่ะ เราไปฟังเสียงนักดนตรีค่ะ
ทำไมพระพรหมถึงมาทำอย่างเงี้ยประมาณว่าทำให้สองประเทศเนี่ยแยกจากกันแยกจากความเป็นพี่น้องแบบเขมรสองฝั่งอะครับ ต้องแยกจากออกจากกันนะครับ จากใจคือผมไม่อยากให้มีเส้นตรงนี้จะได้ไปหาไปมาหาสู่กันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าพูดถึงรับมาหรือไม่รับมาอันนี้มัน มันพูดมาหลังจากมีเส้นพรมแดนแล้วครับซึ่งแต่ก่อนมันก็คือคนกลุ่มนี้ก็อยู่บริเวณนั้นใครจะไปรับมาคนก็เที่ยวไปเที่ยวมาถ้าจะรับว่าไทยได้จากเขมรนะเขมรได้จากไทยอันนี้ผมว่ามันเป็นพูดแบบสุดโต่งไปอะครับ น่าจะเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมดีกว่านะครับครับ
ไว้เมื่อคืนกำลังจะเริ่มต้นขึ้น การเดินทางสู่ช่องจอมก็ง่ายมากนะครับ
ภายในงานนะคะยังมีฉายคลิปวิดีโอของกลุ่มนักศึกษาค่ะที่เดินทางข้ามชายแดนลงพื้นที่ไปที่ประเทศกัมพูชานะคะ ซึ่งการได้เรียนรู้ค่ะได้ผลเกินคาดนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าก่อนไปเนี่ยแทบไม่รู้จักเทือกเขาพนมดงรักกันเลย
ค่ะ
แต่ว่ากลับมาเนี่ยก็เข้าใจลึกซึ้งค่ะว่านี่คือพื้นที่วัฒนธรรมร่วมของผู้คนในละแวกเดียวกันนะคะ แม้ต่างสัญชาติค่ะแต่ว่าการสื่อสารเนี่ยก็สื่อสารกันได้แทบไม่ต่างเลยภูเขาลูกนี้ค่ะจึงไม่ได้สำคัญแค่ในระดับของชาติสองชาติเท่านั้น แต่ว่ายังเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ของผู้คนในแถบดินแดนอุษาคเนย์ค่ะ
แนวเทือกเขาตรงนี้มันเป็นแนวเขาที่มันชะง่อนออกมา
ตอนนี้นะครับ ก็ถึงแล้ว
มันคือแหล่งวัดแหล่งอารยธรรมอย่างนี้ดีกว่าคือคนทั้งสองฝั่งสามารถพูดคุยกันด้วยภาษาเดียวกันได้ อ่าทั้งที่อ่าความจริงมันคนละประเทศกันด้วยซ้ำแต่เขาพูดกันในภาษาเดียวทั้งที่มีแค่เทือกเขาอะ เทือกเขาอะต่อให้มันใหญ่โตขนาดยาวขนาดห้าร้อยกิโลก็ตามอะแต่มันก็ไม่สามารถกั้นการเดินทางไปมาหาสู่กันของบุคคลของคนของวัฒนธรรมของในพื้นที่นั้นๆได้ครับก็เราเราเห็นเลยเราเราสามารถเห็นเห็นได้
ก็อย่างที่น้องพูดนะคะ เรื่องของภูเขานี่ไม่ว่าจะใหญ่ขนาดไหนเป็นแค่กำแพงธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรปิดกั้นวัฒนธรรมนะคะ
อืม ค่ะ
ที่ เปลี่ยนผ่านมาสู่กันและกันได้
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งอย่างนอกจากดนตรีประเทศไทยเราเนี่ยก็ยังมีภาษานะคะหลายคำเหมือนกันที่เรารับมาจากเขมร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นคำว่ากำเนิดทำเนียบส่วนคำราชาศัพท์หลายคำเหมือนกันเสวยเสด็จอย่างเงี้ยอย่างที่เราเคยเรียนกันก็มาจากเขมรเหมือนกันนะคะก็เลยเหมือนว่าเป็นเรื่องของภาษาที่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เนาะ ค่ะ
ข้ามผ่านเส้นพรมแดนมาได้แล้วก็หลอมรวมเป็นความเป็นไทยในทุกวันนี้
อ๋อ เป็นเป็นคำใกล้ตัวเท่านั้นเลยแต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะลืมไปหรือว่าอาจจะไม่รู้นะคะก็ลองศึกษาดูอาจจะพบว่ามีอีกหลายคำเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุนะคะเชื่อว่ามีหลายอย่างนะคุณกริษฐาแต่ว่าที่ดิฉันจำได้จำได้ง่ายเลยก็คือเป็นเช่นนั้นเองนะคะแต่แต่นอกจากคำสอนแล้วค่ะก็ยังมีเรื่องราวทางธรรมะและก็แนวคิดของท่านอีกมากมายนะคะเพราะว่าคุณน้ำอ้อยจำจิตค่ะเดินตามรอยของท่านไปที่บ้านเกิดจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะคะได้พบเห็นอะไรบ้างช่วงหน้าเตรียมมาเล่าค่ะ
อืม ค่ะ
อัตตะแตนยงโย ผูกโบทับดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยหนุ่มกางเกงขากล้วยแบบไทยเกาะสุรา เช้าเซเย็นเซ จึงได้เปมาเยี่ยมมาหา เห็นตอนไม่เมา บอกว่าเราไม่งามเลยนะ ไม่เมาและไม่เห็นมาแต่พอเมาเห็นเราโสภาชมว่าสวยตรงมาทักผ้าขาดตั้งศอกยังบอกน่ารักนั้นเพราะหนักสุราอัตตะแตนยงโย ผูกโบทับดอกจำปา อัตตะแตนยงโย
แม้ว่าพระธรรมโกษาจารย์นะคะพุทธทาสภิกขุนั้นจะมรณภาพไป ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะแต่ว่าคำสอนของท่านนั้นยังคงอยู่รอบตัวเรานะคะไม่ว่าจะผ่านหนังสือธรรมะนะคะหรือว่าจะเป็นวัตถุธรรมต่างๆค่ะคุณน้ำอ้อยจำจิตค่ะชวนลงภาคใต้ไปที่บ้านเกิดของท่านกันนะคะที่อำเภอไชยาค่ะดูศรัทธาของอดีตคนธรรมดานี่แหละนะคะที่ยกทั้งชีวิตรับใช้พระศาสนาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอภิยา สวัสดีค่ะคุณกนิษฐา สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ เดินทางไปที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีคราวนี้ก็ไปเพื่อศึกษาธรรมตามแนวทางของท่านพุทธทาสภิกขุค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปพร้อมกับผู้ร่วมกิจกรรมอีกราวๆหกสิบคนค่ะ จุดหมายก็ไม่ได้อยู่ที่แค่สวนโมกไชยาเท่านั้น
อืม
แต่ว่าได้ไปดูบ้านเกิดของท่านสถานที่บวชเรียนรวมถึงสวนโมกแห่งแรกที่ท่านปวารณาตนเป็นทาสของพระพุทธเจ้าด้วย
ค่ะ อ๋อ
ตามไปดูร่องรอยชีวิตของท่านกันที่บ้านภูมิเรียงค่ะ
คือโยมบิดานะครับ โยมเตียงพานิชนะครับ
ถ้าไม่มีแม่สวนโมกไม่มีนะคะ ก็เป็นคำที่พระธรรมโกษาจารย์หรือท่านพุทธทาสอินทปัญโยกล่าวไว้และบอกว่าหากศิษย์จะรับแบบอย่างจากท่าน ท่านยกความดีให้กับแม่ค่ะเพราะว่าได้
ค่ะ
อืม
รับชีวิตและวิญญาณจากแม่ก็หมายถึงความนึกคิดนิสัยใจคอของท่านขั้นต้นนั้น
ค่ะ
มาจากการอบรมของแม่ทุกอย่างค่ะ ท่านมีเชื้อสายจีนจากกงที่มาจากเมืองจีนนะคะ แต่เป็นลูกชายคนหัวปีที่ต้องช่วยแม่ทำครัวด้วยค่ะและก็ประหยัดตามคำสอนของแม่ที่สอนว่าถ้าไม่รู้จักใช้ฟืนก็จะเป็นทาสฟืน
ค่ะ
อืม
ถ้าไม่รู้จักใช้น้ำก็จะเป็นทาสน้ำคือต้องหามามากเกินไป
อืม
ถ้าไม่รู้จักใช้เงินก็ต้องเป็นทาสเงินแน่นอน
อืม
ค่ะ ชีวิตในวัยเด็กเหมือนจะสบายนะคะ แต่ว่าตรงข้ามค่ะ เพราะว่าท่านเกิดโตในสายสกุลพาณิชย์ค่ะ ร้านค้าของชำแห่งเดียวในตลาดภูมิเรียงอำเภอไชยาสมัยเมื่อร้อยกว่าปีมาแล้วครอบครัวก็เลยสอนให้ขยันและก็ช่วยทำการทำงานค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
มีเรื่องเล่าและก็ร่องรอยร่องรอยนะคะ อยู่ที่ร้านศรียาภัยนะคะ ของตระกูลและก็บ้านเกิดเดิมของท่านที่อาศัยอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ศึกษาชีวิตของท่านกันจากสถานที่จริงในตำบลภูมิเรียงแบบนี้ก็ทำให้ผู้ที่ร่วมกิจกรรมตามรอยเมธี ยี่สิบ ปีมรณการท่านพุทธทาสภิกขุเนี่ยได้เห็นภาพชีวิตของท่านได้ชัดเจนขึ้นค่ะ ท่านพุทธทาสภิกขุนั้นได้เรียนชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนโพธารามหรือวัดเหนือนะคะ
ค่ะ
อยู่ในอาคารหลังที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ
อา
อืม
อายุร้อยกว่าปีมาแล้วนะคะ ตัวอาคารเนี่ยไม่ได้ทำการอนุรักษ์ไว้สภาพก็เลยเก่าโทรมไปบ้างค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจเนี่ยมาจากสิ่งที่วิทยากรเนี่ยได้ถ่ายทอดให้ฟังค่ะ บอกว่าในสมุดพกของเด็กชายเงื่อมพาณิชย์เนี่ยหรือว่าท่านพุทธทาสภิกขุ
อืม ค่ะ
อืม
มีบันทึกของครูและก็ครูใหญ่เขียนสรุปยอดปลายปีนะคะ รวมไว้สี่ข้อบอกว่า
ค่ะ
หนึ่ง มีความหมั่นดีทำงานรวดเร็วค่ะ
อ่า
สอง ยังไม่เคยประพฤติรังแกเพื่อนและยังไม่เคยต้องบังคับให้มาเรียน
ค่ะ
ค่ะ สาม ก็คือนิสัยจำอะไรแม่นนะคะ และชอบทำสิ่งที่เป็นจริง
ค่ะ
สี่ ปัญญาพออย่างธรรมดาคน
อืม
คือเหมือนกับว่าท่านเนี่ยไม่ได้ฉลาดเกินไปกว่าคนอื่นหรอก
ค่ะ
ท่านก็มีปัญญาธรรมดานี่แหละ แต่ว่าท่านรู้จักที่จะศึกษานั่นเองนะคะ
ค่ะ
ผู้ร่วมเดินทางหลายคนเนี่ยฟังแล้วก็พยักหน้ารับเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่านี่แหละค่ะ คือความเป็นท่านพุทธทาสภิกขุที่ทำในสิ่งที่เป็นจริงจะชัดมากเลย แล้วก็มีลักษณะเด่นที่สั่งสมมาตั้งแต่วัยเยาว์นั่นเองนะคะ เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีถึงวัยค่ะ ท่านก็บวชตามประเพณีนะคะ
ค่ะ
ได้ฉายาว่าอินทปัญโยค่ะ แปลว่าผู้มีปัญญามากค่ะอาจเรียกได้ว่าเป็นการบวชที่เปลี่ยนชีวิตของท่านไปตลอดกาลเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ค่ะ เพราะว่าจากนั้นเนี่ยท่านก็แน่วแน่ที่จะศึกษาทางธรรมให้ถ่องแท้นะคะ และก็อีกจุดพลิกผันหนึ่งก็เป็นการที่ท่านเนี่ยผิดหวังจากการที่เข้ามาเรียนพระธรรมวินัยในกรุงเทพแล้วก็รู้สึก
ค่ะ
อืม
ว่าการเรียนแบบนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยให้เข้าถึงหัวใจของธรรมที่แท้จริง
อืม
ท่านก็เลย
อ๋อ
ค่ะ
ตั้งใจว่าขอมาศึกษาด้วยตัวเองดีกว่า กลับบ้านมาที่อำเภอไชยาเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
และก็มาจัดหาสถานที่ตั้งสวนโมกขพลารามแห่งแรกนะคะมีเนื้อที่อยู่
อืม
หกสิบ ไร่ค่ะ
โอ้โฮ
เดิมเนี่ยคือเคยเป็นวัดร้างเก่าชื่อว่าว่าวัดตระพังจิกนะคะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ก็ตรงกับวันวิสาขบูชาพอดีค่ะ
อืม
แล้วก็ปวารณาตนเป็นทาสของพระพุทธเจ้ารับใช้พระศาสนาเลยจึงได้ชื่อว่าพุทธทาสนั่นเองค่ะ
อ่าค่ะ
อืม
ภายในสวนโมกขพลารามเดิมนะคะ ก็จะมีแท่นสัญลักษณ์ของการประกาศชื่อเป็นพุทธทาสด้วยในคราวนั้นสลักไว้สี่ภาษาค่ะทั้งไทย
ค่ะ
บาลีจีน และก็อังกฤษด้วยนะคะ
อ๋อ
ความที่เป็นยังเป็นสวนธรรมที่สงบแล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติเนี่ยความตั้งใจของท่านพุทธทาสเนี่ยก็หวังให้สวนโมกขพลารามแห่งนี้เนี่ยเป็นสวนป่าที่เป็นกำลังแห่งการหลุดพ้นความทุกข์สำหรับผู้ที่ศึกษาธรรมบรรยากาศก็เลยยังเห็นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ยังยังมีความสงบเงียบอยู่นะคะ
อืม
และก็ได้เห็นกุฏิเล็กๆของท่านด้วยค่ะซึ่งในกุฏิเล็กๆของท่านเนี่ยก็จะอยู่ใต้ร่มไม้มีกุฏิหลังเดียวนะคะแล้วก็อยู่ใต้ร่มไม้เล็กๆจริงๆท่านก็ใช้ที่นั่นแหละเป็นที่ศึกษาธรรมแล้วก็เขียนหนังสือไปด้วยนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อืม ก็เรียกได้ว่าท่านเนี่ยเป็นพระสงฆ์ผู้ที่ได้รับการยกย่องนับถือในความดีงาม และก็มีผู้ที่เดินตามแนวคิดของท่านเนี่ยมากมายทีเดียวค่ะ ซึ่งวิทยากรที่มาถ่ายทอดเนี่ยคนหนึ่งก็คือคุณสุพจน์ยังพลขันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นศิษย์ของท่านพุทธทาสรุ่นแรกๆเหมือนกันเคยมาบวชที่วัดทานน้ำไหลด้วยนะคะ
อืม
ในปี สองพันห้าร้อยหก ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นรุ่นแรกๆเลยที่มีการสร้าง
ค่ะ
มีการสร้างโรงมหรสพทางวิญญาณขึ้น
ค่ะ
ท่านก็เลยย้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านพุทธทาสสอนเนี่ยไม่ใช่คำสอนใหม่เลย
ค่ะ
แต่ว่าเป็นคำสอนที่มีอยู่แล้วในพระไตรปิฎกหรือว่าคัมภีร์ศาสนานั่นเองนะคะ
อา
ที่ท่านศึกษามาก็มาตีความให้เข้าใจง่ายขึ้น
ค่ะ
ให้เข้าถึงธรรมได้ง่ายขึ้นนะคะ ถนัดเขียนกวีท่านก็แต่งเป็นภาษากลอนก็คือใช้กลอนสอนธรรมเด็กๆก็จดจำง่าย
อืม
แล้วก็จะมีความลุ่มลึกอยู่
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็คือมาจากการตีความมาแล้วนะคะ อย่างลึกซึ้ง ลองไปฟังดูนะคะว่าคนที่ เขา มีมีเรื่องของแรงบันดาลใจด้วยคือคนที่เป็นศิษย์เนี่ยก็ได้แต่งเพลงธรรมะขึ้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มานะคะ
เพลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นคติที่มีสอนใจด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นการสอนใจตามแนวทางของท่านพุทธทาสด้วยค่ะ
ค่ะ
เป็นกุศลด้วยจิตว่าง
อ่ามีเพลงให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ที่เราผจญ นั้นเพียงอนุ
ซึ่งนี่ก็คือเป็นธรรมของท่านพุทธทาสที่บอกว่าอยากจะทำให้ธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องบันเทิงขึ้นมา เพราะว่า
ค่ะ
อืม
ท่านเห็นว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการการประเล้าประโลมจิตใจเหมือนกับสอนด้วยสื่อบันเทิงก็จะทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะ
อ่า
ค่ะ
ลองไปฟังความเห็นของผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม แล้วก็ผู้ที่ร่วมเดินทางในคราวนี้ว่าได้อะไรจากการศึกษาธรรมบ้างค่ะ
ค่ะ
คน จึงหลุดพ้นความทุกข์ได้
หนูต้องเดินทางมาจากที่ไหนเนี่ย
กรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพเลยใช่ไหมทำไมถึงได้ตั้งใจว่าจะมาอะไร
ครับ ก็คือผมก็เคยไปบวชมาแล้วก็สนใจในเรื่องหลักธรรมะครับ
อืม อืม แล้วคิดว่าพอมาแล้วมันจะได้อะไร
น่าจะได้ ธรรมะกลับไปครับ
อืม
อืม
เราก็ใช้หลักการของอาจารย์พุทธทาสนะคือทำธรรมะให้เป็นบันเทิง เหมือนกับลมหรสพทางวิญญาณที่ท่านตั้งขึ้นมานะเป็นบันเทิงทางธรรมะนะ ผมก็จะทำเป็นเพลงที่ให้เยาวชนเนี่ยเข้ามาสนใจธรรมะมากขึ้น เพราะว่าพุทธศาสนาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อนะเพียงแต่ว่า เราขาดนักสื่อสารธรรมะหรือว่าทำให้สิ่งที่ยากให้เป็นเรื่องง่ายให้เขาเสพได้
จนถึงวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสวนโมกขพลารามนั้นเกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ อืม
แปดสิบเอ็ด ปีนะคะ
ค่ะ
ย้ายจากสถานที่เก่ามาอยู่ที่ตั้งปัจจุบันได้ เจ็ดสิบ ปีแล้ว ตัวของท่านไม่ได้อยู่สอนธรรมแต่ว่าธรรมของท่านยังอยู่
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ได้อย่างไร มีอะไรอยู่บ้างเราไปดูบรรยากาศที่สวนโมกชายากันค่ะ
อา ค่ะ
บริเวณนี้คือโรงมหรสพทางวิญญาณหรือว่าโรงหนังที่ฉายภาพสอนธรรมะนะคะใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณ สิบ ปีค่ะก็เป็นอาคารที่มีลักษณะพิเศษที่สุดของสวนโมกนะคะเพราะว่ารวบรวมภาพจิตรกรรมฝา
ค่ะ
ค่ะ
ผนังที่เป็นปริศนาธรรมจากนานาชาติไว้มากมายเลยค่ะทั้งไทยจีนทิเบตเซนตะวันตกค่ะ เมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นอุปกรณ์สอนธรรมที่ทันสมัยมากนะคะทุก
ค่ะ
อืม
วันนี้ก็ยังมีประโยชน์อยู่ดูแล้วก็ดิฉันเองไปดูมาก็ยังรู้สึกว่าเออสนุกตื่นตาเพราะว่ามีภาพสวยแล้วก็แปลกแล้วก็แฝงปริศนาธรรมด้วยค่ะสอนให้เราเห็นธรรมในชีวิตได้แม้แต่การพิจารณาชีวิตของไส้เดือนค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
อย่างภาพที่เห็นอยู่เนี่ยชื่อว่าภาพพ้นและโวยนะคะก็เขียน
ค่ะ
อ๋อ
โดยศิลปินค่ะชื่อเอมานูเอลเชอร์แมนนะคะ
ค่ะ
ให้สัญลักษณ์ของความหลุดพ้นไว้ในใบหน้าที่เบิกบานแล้วก็ยิ้มเย้ยผู้ที่ยังยึดติดอยู่กับโลกเขาก็บอกว่าคือภาพเมื่อสักครู่เนี่ยคือเขาเปรียบว่าคนที่ยังยึดติดเนี่ยเหมือนกับตุ๊กแกตีนเหนียวนะคะที่ยังยึดติดอยู่กับผนังโบสถ์คือไม่ลอยหลุด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
พ้นไปสักทีนึงนะคะ
อืม
ก็ยังมีแง่คิดจากคำกลอนอีกมากมายเลยนะคะที่มีอยู่ใน โรงมหรสพทางวิญญาณตรงนี้และก็สถานที่เนี่ยก็ยังจัดวางไว้แบบเหมือนกับกลมกลืนกับธรรมชาติของสวนป่าคือไม่ได้มีอาคาร
ค่ะ
ค่ะ
มากมายเพราะว่าท่านก็ถือแนวทางเดิมก็คือไม่ได้บูชาเรื่องของวัตถุด้วยนะคะจะเข้าถึงในในแง่ของหัวใจของพระศาสนามากกว่านะคะ
อา
ซึ่ง นี่แหละค่ะก็เป็นอย่างเป็นคำกลอนต่างๆค่ะที่มีอยู่ในสวนโมกขพลารามค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเป็นลายมือของท่านพุทธทาสด้วยนะคะ
อืม
ศิษย์ของท่านพุทธทาสได้อะไรบ้างจากคำสอนในคราวนี้นะคะลองไปฟังกันดูค่ะ
ไม่ไม่ไม่สามารถจะตัดสินว่า
เป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน
สิ่งที่ท่านทำนี่มันถูกหรือไม่ แต่นะครับท่านพุทธทาส
ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน
ท่านไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย คณะธรรมทาน
ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา
ได้ไปเช่าจักและไว้ใจนั้น
หนูเป็นอะไรที่ชอบคำกลอนท่านมากค่ะคือแบบ
นับเป็นภาระหนักเข้าของเขา
มันให้ข้อคิดอะค่ะ ก็เอามาคิดว่า
พวกเราที่จะเปิดกิจการคณะธรรมทานจัดสร้างสวนโมกขลาราม
เราจะทำยังไงให้แบบ สอดคล้องกับ หลักกรนี้แบบ
ตลอดจนออก
เพราะว่าพื้นเพเดิมของท่านเนี่ยเป็นเพียงลูกชายของเจ้าของร้านขายของชำ แต่ว่า ท่านสามารถขึ้นมา จนได้รับ มีผลงาน จนได้รับการยกย่องจาก องค์การสหประชาชาติให้เป็นบุคคลของโลกนั่นย่อมหมายความว่าชีวิตของท่านแต่ละ แต่ละส่วนแต่ละตอนตั้งแต่เป็นวัยเด็กเป็น ลูกศิษย์วัด ตั้งแต่ มาบวช สิ่งเหล่านี้มันทำให้เห็นถึง ชีวิตที่ประสบความสำเร็จในการศึกษานอกระบบ
ค่ะ
การเดินทางไปศึกษาธรรมในคราวนี้ก็เหมือนกับว่าไปพบกับมรดกธรรมของท่าน
ค่ะ
เพื่อให้พบกับความสุขคนที่กลับมาทำการทำงานมาเรียนหนังสือก็จะได้เริ่มต้นใหม่กันที่ความสุขสนุกสนานกันมากขึ้นกับชีวิตค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดิฉันก็ดีใจเพราะว่าหลายอย่างก็มาจำลองที่หอพุทธทาสสวนรถไฟด้วย ได้ไปอยู่บ่อยๆนะคะค่ะวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมได้เหมือนเคยนะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า เจ็ด ค่ะ อีเมล at club at thai p b s dot or dot th นะคะ หน้าเพจ Facebook ของเราพิมพ์ไทยบันเทิงไทย พี บี เอส ค่ะ วันนี้เราสามคนพร้อมทีมลาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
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 แค่หนึ่งชีวิตเป็นสิทธิ์ของฉัน ฝันให้มันเลิศเลอ แม้จะเป็นฝันเก้อ ฉันก็ไม่แคร์ สุดแท้แต่ใจ ของใครจะฝัน อย่าขีดขั้นมันด้วยความรู้สึก ตรวจตราตรึกตรองด้วยความสำนึก ว่าลึกๆนั้นเบียดเบียนผู้ใดและใครใครในโลก